คุณนงนุชนี่เอาปัญหาหลากัลกๆเลยคือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ใช่ค่ะผมพูดถูกนะครับพูดถูกนะครับเป็นมานานแค่ไหนแล้วครับอเพิ่งเจอเมื่อตอนกันยากันยาปีที่เพิง่งกันาค่ะกันยาเมื่อป,ปีที่แล้วใช่มันมีอาการอะไรครับถึงถึงอยู่ดีๆถึงไปตรวจไปหาคุณหมอปวดท้องแล้วถ่ายไม่ออกเพราะว่าก้อนเนื้อมันไปไป,ไป,ไป,ปิดเอาไว้ค่ะ แล้วมันถ่ายไม่ออกก็ปวดท้องทานอะไรก็ไม่ได้พอทานเข้าไปแล้วมันก็อาเจียนออกมามันจะได้ประมาณทานได้แต่น้ําแล้วก็น้ําซุปอะไรพวกเนี้ยค่ะปวดท้องถ่ายไม่ออกสงสัยไหมเป็นท้องผูกตอนแรกต้องสงสัยนะใช่ใช่ตอนแรกตอนแรกท้องผูกคิดว่าท้องผูกก็ไก็ทานายาละบายค่ะใช่ไปหาหมอหมอก็ให้ยาละบายมาตลอดเลยอืเสร็จแล้วพอตอนหลังก็อาจารย์เขาก็ส่งส่งตรวจครับอ่าโดยสวนแป้งอะค่ะอืมค่ะ คือสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วทานอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกมาถ่ายก็ถ่ายไม่ได้สุดท้ายก็คือต้องสวนแป้งเพื่อตรวจใช่นะครับสแกนหาใช่ค่ะก็เจอก้อนเนื้อที่ไปปิดลำไส้เอาไว้แล้วก็ส่งหมอสันนะคะอยู่ในลำไส้ใหญ่เลยขนาดอาจารย์บอกไหมครับคือพูดง่ายคือกล้องที่เล็กที่สุดแล้วสอดเข้าไม่ได้อาจารย์หมอตอนนั้นบอกว่าไงครับก็ ไม่ได้บอกอาจารย์ไม่บอกเลยคือส่งไปที่สันอย่างเดียวเลยคือให้ไปผ่าตัดเลยด่วนเลยค่ะด่วนเลยใช่แกบอกไหมครับว่าเป็นไม่บอกไม่บอกว่าเป็นมะเร็งนะอะไรเงี้ยคือมันเป็นเนื้องอกอาจจะเป็นเนื้องอกธรรมดาแต่ยังไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่ได้บอกไม่ได้บอกใจเสียไหมครับก็ตอนนั้นเฉยเฉยเฉยไม่ไม่ไม่คิดแต่ในใจคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นมะเร็งนะแต่ว่าไม่ไม่ทราบว่าระยะที่เท่าไหร่ ไม่ทราบว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่คือตอนแรกยังบอกไม่ได้ว่าเป็นมะเร็งไหมเพราะมันต้องตัดก้อนเนื้อไปตรวจสอบก่อนอ่าฮะใช่เพราะฉะนั้นนี่ก็คือจะต้องผ่าตัดออกมาก่อนใช่ค่ะนะครับตัดสินใจตอนนั้นก็คือผ่าละต้อใช่ต้องผ่าถ้าไม่งั้นปวดท้องทรมานมากเลยยิ่งทานยาระบายเข้าไปเนี่ยจะทําให้เราปวดมากขึ้นเพราะมันไม่ออกเลยเพราะมันเร่งแล้วมันไม่ออกเพราะมันแน่นขนาดนั้นนะคะเอาละตัดสินใจผ่าแล้วเดือนอะไรตอนนั้นที่ผ่าครับผ่าประมาณปลายเดือนกันยา สิงหาค่ะสิงหาสิงหานะฮะประมาณปาสิงผ่าแล้วผลตรวจผลตรวจนี่ประมาณนานเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งอะค่ะเพราะว่าต้องรอผลชิ้นเนื้ออืมค่ะพอรอผลชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยอืมก็อาจารย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่ได้บอกว่าระยะที่เท่าไหร่ผลสุดท้ายก็คือต้องให้อาจารย์ทางเคมีบําบัดมาบอกว่าเป็นระยะที่สามลานไปต่ำน้ําเหลืองแล้วตอนนั้นใจเสียมาก ลามไปตอมน้ําเหลืองแล้วด้วยใชครับตอนนั้นใจเสียมากเลยคือถ้าเป็นมะเร็งระยะคือไม่ลามตอมน้ําเหลืองเนี่ยก็ยังเฉยๆแต่พอบอกลามไปแล้วเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเรานี่สงสัยอยู่สักประมาณปีนึงน่าจะเสียแล้วจะตายแน่เลยต้องตายแน่ๆเลยตอนนั้นโอ้นั่นคิดไปเองเลยใช่คุณหมอไม่ได้บอก <laughs> ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกแต่บอกเฉยๆว่าเป็นระยะที่สามใช่แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาจะต้องทำต้องเคมีบําบัดก็คือคีโมใช่นะครับ มีคอสยังไงบ้างครับก็ของตัวเองนี่โดนแบบหกชุดหกชุดเดือนละชุดเดือนละชุดละห้าเข็มชุดละห้าเข็มใช่หกชุดชุดละห้าเข็มหมายถึงว่าเข้าไปโรงพยาบาลหนึ่งครั้งห้าเข็มวันละเข็มห้าวันอืมแล้วมีโอกาสจะหายไหมครับตอนนี้คุณหมออาจารย์ไม่ได้พูดอะไรเลยคุณหมอไม่ได้พูดอะไรเลยว่าจะหายหรือไม่หายอะไรยังไงไม่พูดครับไม่บอกค่ะ เรา่าพอพอบอกว่าให้กิโมเนี่ยใจเสียเข้าไปอีกเพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมากครับคุณหมอบอกไหมครับตอนนั้นว่าจะมีขนอะไรบ้างมีคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวแล้วก็ท้องเสียไม่เสียก็ผูกอะไรประมาณเนี้ครับแล้วก็เม็ดเลือดขาวจะโดนกดให้ต่ําลงติดโรคง่ายทานอาหารต้องแบบทานอาหารต้องดูต้องดูว่าสะอาดจริงๆริงผ,ผลไม้ก็ต้องเลือกทาน คือข้อข้อกำหนดข้อบังคับเยอะมากเลยที่ว่าจะต้องดูแลตัวเองที่สุดไม่อย่างนั้นจะติดเชื้อง่ายไปที่ไหนก็ไม่ได้ต้องปิดแมสตลอดราะภูมิตัวเองต่ำครับอันนี้ก็คือผลที่เกิดจากการรักษาด้วยคีโมซึ่งมะเร็งเนี้ยกับคีโมม,มันเป็นคำคู่กันเลยมันมีวิธีอื่นไหมครับอาจารย์ครับก็โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาตัดก้อนมะเร็งออกเนี่ยนะคร เขาจะกลัวการแพร่ในขณะที่ตัดเพราะว่ามันอาจจะเล็ดลอดเข้าสู่หลอดเลือดไปที่อื่นก็ได้เพราะฉะนั้น<ม>สิ่งที่ตามมาหลังจากตัดมะเร็งก็คือต้องทำาคมเพื่อให้แน่ใจว่าได้ฆ่าให้เซลล์มะเร็งที่เล็ดลอดออกไปนี่ให้หมดครับนี่ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ต้องคู่กันอยู่แล้วหรือถ้าไม่ใช้คีโมก็คือจะต้องใช้รังสีเพิ่ม,มแต่โดยปกติถ้าใช้รังสีเพิ่มนี่เขาจะ เจาะจงเฉพาะามะเร็งที่อยู่กับที่เพราะว่ารเราจะฉายไปตรงนั้นเลยแล้วผลข้างเคียงของคีคมอนี่มันจะต้องเกิดอย่างนี้เสมอไหมครับอเจียนผมร่วงค่ะมันเกิดเสมอเพราะว่ามันไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็งอย่างเดียวไงฮะครับ,รบแต่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยเนื่องจากมันแบ่งตัวไวเพราะฉะนั้นมันจะรับยาได้ไวมันก็จะไปก่อน แต่ในขณะเดียวกันยาเคมเนี่ยมันก็จะฆ่าเซลล์ปกติไปด้วยนะฮะเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ที่มีการแบ่งตัวในร่างกายเช่นเซลล์ผิวหนังเซลล์ผมเซลล์ทางเดินอาหารเซลล์อวัยวะสืบพันธุ์อะไรพวกนี้นะฮะพวกนี้จะมีการแบ่งตัวนะเพราะฉะนั้นผลที่ตามมามันไปยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์นะคะ เพราะว่ามันไปนกดไว้เพราะฉะนั้นผมก็จะร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคลื่นไส้อาเจียนมีมีทุกอย่างอ่ะที่ทแล้ว,วแต่ม,มือนแพ้เคมีใช่ไหมใช่ค่ะคือบางคนอาจจะเป็นบางคนอาจจะไม่เป็นก็แล้วแต่ความแข็งแรงของร่างกายค่ะเป็นเขาใช้เคมมากหรือน้อยครนะเพราะว่าขนาดมันจะไม่เท่ากันซึ่งอันนี้จะเป็นอยู่ในความพิจฉัยของหมอเขาจะใช้ยากี่ตัว อย่างเงี้ยนะคะคือโดยปกติเขาจะไม่ใช้ตัวเดียวเพราะว่ายาแต่ละตัวเนี่ยกลไกาการออกฤทธิ์มันต่างกันเขาก็จะพยายามใช้ยาที่มีกลไกาการออกฤทธิ์ต่างๆที่จะไปฆ่าเซลล์มะเร็งให้มันแตกต่างกันมันจะได้ฆ่าได้หมดครับซ,ซึ่งซึ่งอาการของคุณนงนุษย์เองเนี่ยภายนอกไม่เห็นไม่มีอะไรเลยหมายถึงหลังให้คีโมแล้วหรือไงช่วงช่วงก่อนให้คีโมก็คือปกติไม่มีไม่มีอาการอะไรที่บอกเลยแต่พอให้คีโมไปไม่ให้มากี่ชุดแล้วครับ สี่แล้วค่ะสี่ชุดแล้ว<ช>นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นยังไงบ้างครับอาการที่ว่ามีผมร่วงอย่างเดียวแล้วก็ท้องเสียนิดหน่อยอมผมร่วงแต่ว่าชุดที่ให้เนี่ยมันร่วงไม่เยอะครับมันก็เลยเหมือนคนผมบางแต่คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็เวียนหัวอะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับค่ะกาลังใจมันอยู่ขั้นไหนฮะพอให้คีโมไปแล้วนี่สี่โดสแล้ว ตอนให้คีโมครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีมครับมารู้จักตอนที่ว่ามีน้องที่ทํางานเนี่ยเขาดูทูช่องแปดเนี่ยอืแล้วเขาโทรมาบอกว่าพี่นุชด,ดูดูช่องแปดเร็วเขาเอาคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมาออกรายการครับค่ะก็เลยดูพอดูเสร็จก็เลยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตค,ค่ะแล้วก็ให้สามีมาซื้อที่นี่เลยอืเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอ่าตัวเนี้ย เป็นเพศสัตทั้งนั้นเลยที่ที่ที่ทำการวิจัยเรารู้สึกเรามั่นใจว่าว่าถ้ากินตัวนี้แล้วเราจะต้องหายแน่เลยถ้าไม่หายเราก็ต้องดีขึ้นกว่ากว่าคนอื่นที่เขาเป็นฮะก็เลยให้มาซื้อแล้วก็ทานพอทานเสร็จแล้วเนี่ยครั้งแรกที่ให้คีมมีมเนี่ยมันจะเพลียพอเพลียเสร็จพอทานบีมเข้าไปเนี่ยมันก็ปกติเลยค่ะไม่ไม่เพลียไม่อะไรเลยเหมือนคนปกติเพื่อนเพื่อน,นที่ทํางานก็ยังพูดเลยว่าพี่ไม่เห็นเหมือนคน เป็นมะเร็งเลยเพราะคนอื่นเขาเขาเป็นเนี่ยเขาจะดําเขาจะดําแล้วเขาจะแบบอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ใช่แต่ของพี่เนี่ยดููดีมากเลยเนี่ยไม่บอกเหมือนไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งครับค่ะแล้วก็อันเนี้ยโดนให้รังสีด้วยฉายแสงด้วยช่วงฉายแสงเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเหมือนคล้ายๆกับคีโมเลยแต่ตัวยังไม่เป็นสักอย่างหนึ่งไม่เป็นอะไรเลยอันนี้คือหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้วใช่ค่ะ เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าเป็นมะเร็งก็อ ah. ันตรายแล้วนะคีโมก็ขั้นหนึ่งแล้วที่จะต้องผ่านการรักษาทำไมถึงต้องตัดสินใจมาใช้บิมเพราะผมมีเพื่อนที่ที่เป็นมะเร็งเหมือนกันปรากฏไม่กล้าใช้ก็ดูตรงนี้ค่ะว่าผู้วิจัยของบีมเนี่ยเป็นเพศระดับ อาจารย์ทั้งนั้นเลยคือเรามีศรัทธาแล้วตรงนั้นแล้วเรามีความเชื่อมั่นตรงที่ว่าพอเราดูเนี่ยดูรายการช่องแปดเนี่ยเราเห็นว่าคนที่มาคุยเนี่ยเป็นมะเร็งทั้งนั้นเลยแต่เขาทานเข้าไปแล้วเขาดีขึ้นนะคะก็ตัวเองก็อยากหายอะ่ะใครเป็นก็อยากหายทั้งนั้นตัวเองก็เลยต้องยอมทานต้องทานตัวนี้แล้วคือก็ควบผู้ไปใช่ค่ะได้บอกคุณหมอไหมครับไม่ได้บอกไม่ได้บอกเพราะว่า <S <S ผลตรวจเลือดเนี่ยดีทุกอย่างเลยค่ะสูงหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งเกจเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ยแล้วก็การติดเชื้อเนี่ยไม่มีเลยไม่มีเลยใช่ผลออกมาดีทุกอย่างเลยเอาละเดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเ,เนี่ยผู้ป,ป่วยมะเร็งสามารถบินควบคู่กันกับการรักษาของแพทย์ในแผนปัจจุบันได้ไหมครับคีโมเนี่ยก็เป็นวิธีการเฉียบพันธุ์ที่สามารถจัดก,การกับเซลล์มะเร็งได้นะค,ะครับแต่ถ้าหากว่ามันไม่จำเพาะเจาะชง มันไปจัดการกับเซลล์อื่นๆโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเม็ดเลือดขาวถูกจัดการไปด้วยภูมิคุ้มกันของเราก็ยิ่งลดลงไปใหญ่คร,ครับในระหว่างที่เรารักษามะเร็งเนี่ยเราต้องคงภูมิคุ้มกันของเราไว้ตลอดเวลาใช่ไหมเมื่อมะเร็งมันไปจัดการเซลล์เม็ดเลือดขาวเอ่ออดเคีโมโไปจัดการเซลล์เม็ดเลือดขาวนะฮะมะเร็งอาจจะหายแต่ว่าแต่มันจะกลับมาใหม่ ถ้กลับมาใหม่ได้ถ้าไม่เลือขาวของเราลดลงไปก่อนนี้ที่มันกลับมาใหม่เนี่ยคราวนี้เราจะดูแลยากแล้วนะ uh huh. จัดก,การกับมันยากแล้วทีนี้นะระหว่างคือคนที่ทําคีโมทุกคนน่ะไม่เลือดขาวจะตกปร,ริมาณไม่เลือดขาวจะลดเกล็ดเลือดจะต่ำนะครับผมมีผู้บวยโพกจํานวนมากเลยนะฮะที่บอกว่าระหว่างที่ทําคีโมเนี่ยอาการเพลียมากแล้วตรวจเลือดเกล็ดเลือกกดอก,ก็ต่ำไม่เลือดขาวก็ตก แล้วหลังจากใช้ควบคู่กันก็อย่างว่าแหละเขาก็แอบใช้นะฮะผมก็ไม่สามารถจะบอกวออ่าคุณ,คณยพยายามขยันจะยอให้ใช้นะรเราก็ได้ได้ให้ข้อมูลแล้วเขาก็ใช้นะครับแล้วทุกคนทุกคนนะครับแก้ไขปัญหาอาการข้างเคียงตรงนั้นได้นะครับก็เกร็ดเลือดเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนี้ผลข้างเคียงซึ่งเกิดจากการทำาคีโมซึ่งทำให้เม็ดเลือดขาวน้อยลงเซลล์ที่จเจริญเร็ว เสียชีวิตลงตายลงมันก็ไม่มีครับ,รบมันก็เนื่องจากอุณหุมกันในร่างกายมันลดดีขึ้นการบิขรรนของเราผลิตภัณฑ์ของเราไม่เป็นอุปสรรคต่อการรักษาทางการแพทย์ถูกไหมครับผมพูดถูกไหมครัค่ะก็คือว่ามันจะไม่เกิดที่เราเรียกว่า d r ก g ิน t ตอร์แอคชหรือ Food Drug ิน t ตอร์แอคชคือบิมของเรานี่เป็นอาหารใช่ไหมครับ,รบที่ว่าไม่เกิดเพราะอะไรเพราะว่า อาหารพวกนี้มันเป็นอาหารที่ปลอดภัยที่เราเอาไป,ปาเป็นส่วนประกอบเ,เรารับประทานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็อาจจะช่วยกันเสริมทําให้ร่างกายแข็งแรงเพิ่มขึ้นน่นะคะอย่างที่อาจารย์พิเชษพูดเมื่อกี้ว่าการติดเชื้อก็จะไม่มีใช่ไหมฮะเพราะว่าร่างกายยังสามารถสร้างเม็ดเลือดขาวได้อยู่นะฮะสร้างเกล็ดเลือดได้อยู่สร้างเม็ดเลือดแดงได้อยู่เพราะฉะนั้นความก็จะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงเหมือนเดิมใช่ไหมฮะจะไม่รู้สึกอ่อนเพลียอะไรเงี้ยค่ะ อา้าวละคุณนงนุษปัจจุบันนี้ให้ไปแล้ว 4, 4ี่ชุดชด้วยกันพ,พึ่งหมดพึ่งให้ไปเมื่อวันที่6เนี่ยค่ะครับใช่ร่างกายโดยรวมแล้วรู้สึกยังไงบ้างดีมากดีมากและแข็งแรงคือคือการให้คีโมโเนี่ยมันเพลียจริงรแต่พอเพลียเสร็จพอเราทานบีมตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเช้ามาเราก็สดใสเหมือนเดิมชื่นเหมือนปกติชื่นเหมือนเดิมเหมือนปกติคิดไปเองเป่าฮะไม่ไม่ไม่เลยค่ะอันนี้ยืนยันได้ ยืนยันด้วยตัวเองเพราะตัวเองตัวเองเป็นตัวเองทราบครับใจตอนนี้มันฟูเลยใช่ไหมฮะใช่ค่ะดีขึ้นกําลังใจดีขึ้นเลยใช่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมมีแน่เลยค่ะอ้าวเมื่อกี้ยังบอกเลยว่าอยากตายอยู่ก็ตอนแรกยังไม่เจอบีมเอ่อปัจจุบันนี้บิมยังไงครับปริมาณก็ช่วงนี้ให้คีโมอ่ะจ้จะทานสามมื้อละสามอืหืแต่หลังจากให้คีโมเสร็จแล้วจะสองเหมือนเดิมนุนนุชใช้น้ำมังคุดด้วยหรือเปล่า ทานเป็นบางครั้งค่ะ okay. เป็นบางครั้งคือถ้าร่วมกันจะดีขึ้นใช่ไหมครบ<อ>ับคือตามปกติเนี่ยอาการหนักๆเนี่ยเราจะให้เต็มที่เลยนะฮะก็วันละหนึ่งสามร้อยซีซีของน้ํบสูตรของเรารรแล้วก็แคปซูล,ลค,ร 3> 3, 3ครั้งละสามแคปซูลสามสามครั้งต่อ,อ <ừ> mm. ที่เกี่ยงกรณีคุณนุษ์นี่คุณน้องนุษเนี่ยเรื่องจากสาม,มารถปรับตัวเองรู้ว่าสองเม็ดก็พอแล้วก็พออ่ะฮะอันนี้ถ้าสมมติว่าสองเม็ดต่อครั้งยังไม่พอก็ต้องเพิ่มนิดหน่อย นะครับคุณคุณองนุชได้พิสูจน์กับตัวเองดูไหมครับว่าช่วงของการให้คโมีโดยไม่ได้บิมได้ลองดูไหมฮะไม่ลองค่ะไม่ลองเลยเพราะว่าเพราะว่า <laughs> ไม่ดีกว่า <laughs> ไม่ดีกว่า <laughs> <laughs> คือที่ผมถามอย่างเงี้ยเพราะผมอยากรู้ว่าความรู้สึกมันต่างกันไหมระหว่างก่อนกับหลัง แต่ครั้งแรกครั้งแรกยังไม่ได้บีมก็มีอาการเพลียใช่ไหมฮะแหมก็บอกว่าต้องรอครั้งแรกเลยคือโดนชุดแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีมครับค่ะมารู้จักหลังจากให้ชุดแรกไปแล้วคนละเรื่องเลยใช่มันความรู้สึกมันเพลียมากแล้วแบบรู้สึกตัวเองไม่แข็งแรงอ่ะอยากอยากตายอ่ะอนั่นคือโดสแรกใช่ใช่ไหมฮะใช่ค่ะแต่หลังจากพอที่ได้รู้จักบีมรู้สึกมีความสุขในชีวิต แล้วอนาคตเนี่ยจะบอกคุณหมอไหมครับว่าฉันบิมอ๋อเคยเคยบอกแล้วค่ะคเคยบอกเพราะว่าน้องๆที่ทํางานเนี่ยบอกอว่าพี่นุษเขาทานบีมอาจารย์อาจารย์บอกบิมอะไรผมไม่รู้จักอืมอาจารย์ก็จะบอกผมไม่รู้จักครับฮะเพราะว่าเคยคุยกับแพทย์แล้วเนี่ยเขาจะไม่รู้จักจริงๆอ่าไม่เป็นไรวันหน้าต้องเชิญอาจารย์คนที่รักษาคุณนุนษเนี่ยชวนมาดูด้วย ชวนมาฟังเราด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้มันเป็นความรู้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเป็นวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ละมันมีพัฒนาการในเรื่องของการที่เอา,อาหารอย่างที่อาจารย์พิเชษได้เล่าให้ฟังเนี่ยมาเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปแล้วสิ่งที่ร่างกายคุณนงนุษย์แข็งแรงขึ้นได้ก็คือตัวของนงนุชเองนะครับมีบีมร่วมคะ่ะมีบีมร่วมบีมร่วมแล้วก็มีกําลังใจอืมค่ะนะครับกําลังใจดีขึ้นแล้วก็อาหารอาหารที่ ที่อาจารย์เคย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 บอกค่ะว่าเนื้อสัตว์เนื้อแดงพวกนี้แล้วก็น้ําตาลครับที่มันเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งอะค่ะต้องไม่ทานเลยอก็ทานเป็นปลาเป็นไก่เป็นผักอรไรพวกนี้ค่ะครับก็ลดเนื้อสัตว์ใหญ่ไว้เนื้อแดงนี่ไม่ทานเลยน้ําตาลอาหารหวานต้องไปลดแล้วเลยเอาล้ครับก็อย่างนี้ก็ต้องบินไปเรื่อยๆนะครับใช่ค่ะทานไปเรื่อยๆค่ะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้โรคมะเร็งนั้น อาจจะไม่หมดไปนะแต่ว่าก็ขอให้อยู่อย่างสงบสงบสงบสุขกับเราให้ได้นะใช่นะครับแล้วก็มีอายุให้อยู่ถึงร้อยปีกับเราด้วยขอบคุณมากครับขอเซปโบมือกับคุณนงนุชด้วยครับ